ไม่มีอะไรที่รักษาไม่ได้ หนึ่งในบทความลับปรับสุขภาพ ดร.จอห์น ดิมาร์ตินี ผมพูดเสมอว่า รักษาไม่ได้ แปลว่า รักษาได้จากข้างใน ฉันเชื่อและรู้ว่าไม่มีอะไรที่รักษาไม่ได้ ทุกโรคที่ใครๆบอกว่ารักษาไม่ได้ ก็มีคนรักษาให้หายแล้ว ณ ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ในความคิดของฉันและในโลกที่ฉันสร้างนั้น ไม่มีคำว่ารักษาไม่ได้ ในโลกนี้ยังมีที่ว่างสำหรับคุณอีกมากมาย เพราะฉะนั้นจงมาอยู่ร่วมกับฉันและทุกคนที่นี่ นี่คือโลกที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเป็นปกติประจำวัน คือโลกที่เปี่ยมล้นด้วยความสมบูรณ์ พรั่งพร้อม และสิ่งดีๆทุกอย่างมีอยู่แล้วภายในตัวคุณ ฟังดูราวกับสวรรค์ใช่ไหมล่ะ ก็ใช่จริงๆนะสิ ไมเคิล เบอร์นาร์ด แบ็ควิธ คุณเปลี่ยนชีวิตของคุณและเยียวยาตนเองได้ มอริส กู๊ดแมน นักเขียนและวิทยากรระดับโลก เรื่องราวของผมเริ่มขึ้นในวันที่ 10 มีนาคม 1981 นั่นคือวันที่เปลี่ยนทั้งชีวิตผมอย่างแท้จริง และผมจะไม่มีวันลืมเป็นอันขาด ผมประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ต้องไปนอนเป็นอัมพาตทั้งตัวอยู่ในโรงพยาบาล ไขสันหลังผมแหลกละเอียด กระดูกคอข้อที่ 1 และ 2 ของผมหัก กิริยาสนองในการกลืนของผมถูกทำลาย ผมกินหรือดื่มอะไรไม่ได้ หายใจเองไม่ได้เนื่องจากกระบังลมฉีกขาด สิ่งเดียวที่ผมยังทำได้คือกระพริบตา แน่นอน แพทย์ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผมจะต้องนอนเป็นผัก ไปตลอดชีวิต สิ่งที่ผมยังทำได้คือกระพริบตา นั่นคือภาพของผมที่พวกเขามองเห็น แต่พวกเขาคิดอย่างไรนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าผมคิดอย่างไรต่างหาก ผมวาดภาพตัวเองกลับคืนเป็นคนปกติและเดินออกจากโรงพยาบาล สิ่งเดียวที่ผมต้องทำในโรงพยาบาลคือการจัดการกับความรู้สึกนึกคิดของตนเอง และเมื่อผมควบคุมความคิดได้แล้ว ผมก็แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ผมถูกโยงไว้กับเครื่องช่วยหายใจ และพวกเขาบอกว่าชาตินี้ผมจะหายใจเองไม่ได้อีกแล้ว เนื่องจากกระบังลมถูกทำลาย แต่ภายในตัวผมมีเสียงเบาๆ สั่งอยู่ตลอดเวลาว่า หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆสิ หายใจลึกๆสิ และในที่สุดผมก็ค่อยๆหายใจได้เอง ท่ามกลางความงุนงง หาคำอธิบายไม่ได้ของทุกคน ผมไม่อาจยอมให้อะไรมารบกวนความคิดจิตใจที่แน่วแน่อยู่กับจุดหมายและภาพที่ผมวาดไว้ในจินตนาการ ผมตั้งเป้าว่าจะลุกขึ้นเดินออกจากโรงพยาบาลในวันคริสต์มาส แล้วผมก็ทำได้จริงๆ ผมเดินออกมาจากโรงพยาบาลด้วยสองขาของผมเอง ทั้งๆที่ทุกคนเคยบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ ผมจะไม่มีวันลืมวันนั้นเลย สำหรับคนที่ยังเวียนว่ายอยู่กับความเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ผมมีข้อสรุปเรื่องราวชีวิตของผมเพื่อเป็นบทเรียนว่าพวกเขาทำอะไรกับชีวิตของตนเองได้บ้าง และข้อสรุปของผมก็คือ คนเราเป็นอย่างที่ตนคิดได้ มอริส กูดแมน เป็นที่รู้จักในฐานะมนุษย์ปาฏิหาริย์ เรื่องราวของเขาปรากฏอยู่ในภาพยนตร์ชุด เดอะซีเคร็ต เพราะแสดงถึงพลังอำนาจอันลึกล้ำไร้ขอบเขต และศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของจิตมนุษย์ มอริสรู้ว่าภายในตัวเขามีอำนาจที่จะทำให้สิ่งที่เขาคิดปรากฏเป็นจริงขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ และเรื่องของมอริส กูดแมน ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับพันหันมาคิด สร้างจินตนาการ และรู้สึกจนร่างกายฟื้นฟูกลับมาแข็งแรง เขาคือผู้พลิกวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตให้กลายเป็นของขวัญล้ำค่า ตั้งแต่ภาพยนตร์ชุด เดอะซีเคร็ต ได้รับการเผยแพร่ เราได้รับเรื่องราวจากผู้ชมจำนวนมาก เกี่ยวกับปาฏิหาริย์แห่งการขจัดโรคร้ายสารพันชนิดไปจากร่างกายผู้คน หลังจากพวกเขาได้ชม เดอะซีเคร็ต ทุกอย่างเป็นไปได้ เมื่อคุณมีความเชื่อ สำหรับเรื่องสุขภาพร่างกาย ฉันขอฝากแง่คิดจากคำพูดของดร.เบน จอห์นสัน ให้คุณได้นำไปคิดต่อ เรากำลังเข้าสู่ยุคของยาเร่งพลัง ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลล้วนมีคลื่นความถี่ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำก็คือ เปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณ หรือสร้างคลื่นความถี่ที่ตรงกันข้ามขึ้น เป็นเรื่องง่ายขนาดนี้เลยที่จะเปลี่ยนอะไรก็ได้ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกาย หรือเรื่องทางอารมณ์ หรืออะไรอื่นก็ตามที นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เราได้ประสบมา สรุปความลับ ปรากฏการณ์ยาหลอกเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงการทำงานของกฎแห่งการดึงดูด เมื่อผู้ป่วยเชื่อมั่นเต็มที่ว่ายาที่ใช้นั้นจะรักษาโรคได้ เขาก็ได้รับสิ่งที่เขาเชื่อและหายจากโรคจริงๆ มุ่งคิดถึงแต่สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ คือสิ่งที่เราทำได้ด้วยใจ ไม่ว่าสภาพเงื่อนไขภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม การหัวเราะจะดึงดูดความร่าเริงยินดี ขจัดสิ่งที่เป็นด้านลบออกไป และนำไปสู่การรักษาโรคได้อย่างปาฏิหาริย์ ที่โรคอยู่ในร่างกายได้ก็เพราะถูกผูกล่ามไว้ด้วยความคิด ด้วยการสังเกตค้นหาอาการป่วย และด้วยความสนใจที่มีต่อโรคนั้น ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายเล็กๆน้อยๆ อย่าไปพูดถึง ยกเว้นเสียแต่คุณต้องการจะป่วยมากขึ้น ถ้าคุณฟังคนอื่นบ่นเรื่องอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของตน คุณก็ช่วยเพิ่มพลังให้อาการเจ็บป่วยของเขา พยายามพลิกประเด็นสนทนาไปหาเรื่องดีๆ และตั้งใจคิดถึงภาพคนป่วยเหล่านั้นอยู่ในภาวะสุขภาพดี ความเชื่อเรื่องการแก่ชราเป็นความคิดที่ฝังหัวเราอยู่ทุกคน จงสลัดออกจากสำนึกของคุณ และหันมารวมศูนย์ความคิดที่สุขภาพดีและความเยาว์วัยนิรันดร์ ไม่ต้องติดตามข่าวสารเรื่องโรคและความชรา ข่าวสารด้านลบเหล่านี้ช่วยอะไรคุณไม่ได้